สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มีพระเครื่องมาให้ชมกันเช่นเคยนะครับเพิ่งจะได้มาเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาหลายองค์เลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะเอาให้ได้ชมกันก่อนในส่วนของ พระเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญพรหมสี่หน้าจักรพรรดิตราธิราชนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แบบนี้นะครับจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับแบ่งเป็นต่อโค้ดเนี่ย สามพัน เหรียญแล้วก็ไม่ต่อโค้ดเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน เหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามนะครับเรียบร้อยเดิมๆดีนะครับนี่ฮะ แดงดีนะครับเดิมๆหน้าและหลังนะครับนี่ฮะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับอยากได้ไว้บูชานะครับก็องค์นี้นะครับ แปดพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้ให้นะครับ ชอบแบบไหนนะครับสอบถามกันได้นะครับแลกเปลี่ยนพระได้มีแบบนี้อยากปล่อยนะครับก็ยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆอยากได้เท่าไหร่โทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับอันนี้พร้อมจัดส่งให้นะครับหรือว่าใครจะนัดรับก็ได้นะครับอยู่กรุงเทพสามารถนัดรับได้ครับอ่าหนึ่งเหรียญนะครับผ่านไปนะครับสำหรับเหรียญพรหมสี่หน้านี่สภาพเดิมๆดีเลยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งรุ่นนะครับเหรียญโภคทรัพย์นะครับเหรียญโภคทรัพย์เนื้อทองแดงลมผิวนะครับอันนี้จะต่อโค้ดนะครับก็เป็นโค้ดมะนะครับของเอ่อจะสร้างที่วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วองค์นี้เนี่ยสภาพเรียบร้อยดีนะครับสีม่วงๆเดิมๆของเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะลมผิวเดิมๆนะครับมาพร้อม เลี่ยมกันน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นการเก็บรักษาผิวไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้ไว้บูชาอันนี้ก็หลักพันเช่นเดียวกันนะครับไม่แพงนะครับอันนี้ไม่แพงนะครับขอเปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอยากได้เท่าไหร่โทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ พร้อมที่จะแบ่งปันให้ทุกราคาอยู่แล้วนะครับพระเครื่องที่ผมมีมาทุกวันนี้นะครับก็เรียกว่าพยายามคัดนะครับสวยเราแจ้งสวยอันไหนหย่อนเราจะแจ้งว่าสภาพหย่อนนะครับนี่ฮะ สภาพเรียบร้อยดีเลยนะครับ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับอ่ะ ผ่านไปนะครับผมไปไวนิดนะครับก็วันนี้มีพระอยู่หลายองค์เหมือนกันแต่ว่าอาจจะหยิบให้ได้ชมเป็นบางส่วนนะครับจะได้แบ่งชุดในการรับชมกันนะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองสิบเก้าเม็ดนะครับสิบเก้าเม็ดนะครับนี่ฮะ สภาพเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับก็มาพร้อมกับเลี่ยมกันน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองสิบเก้าเม็ดนะครับก็ถือว่านิยมสุดนะครับในบรรดาหมุนเงินหมุนทองนะครับจะมีสิบแปดเม็ดบางสิบแปดเม็ดหนานะครับก็ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากได้ไว้บูชานี่ก็ชั่วโมงนี้แนะนำเก็บกันได้เลยนะครับไม่ต้องรอช้านะครับ ชอบก็สามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับนี่ฮะ สภาพเหรียญผิวเหรียญนะครับ อ่าอันนี้พี่เขาก็เก็บมาได้ดีนะครับถือว่า เลี่ยมแบบนี้ถูกทางแล้วนะครับใครที่มีพระเครื่องอยู่นะครับเก็บพระเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลี่ยมซีลพลาสติกไว้นะครับหรือว่าเก็บไว้ในกล่องเนี่ยก็สามารถที่จะไปเลี่ยมกันน้ำแบบนี้ได้นะก็รักษาสภาพผิวไว้นะครับอ่าอันนี้เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับอ่า เพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้ผมเองมีเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันนะครับก็คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมีให้ได้ชมกันอยู่แล้วนะครับหรือใครที่เพิ่งจะมาชมคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทักมาได้เลยนะครับทาง แอปสี